สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งหลายครับ ตอนนี้อยู่กับส้มแบ้ Channel แล้วก็นุ่มนิ่มหวานใจส้มแบ้ครับผม วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับ มีข่าวดีจะมาบอก เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี ส้มแบ้ เอฟ ซี นุ่มนิ่มด้วยเนาะ วันนี้มีข่าวดีเป็นวันดีของพวกเราวันนี้ที่รอคอยรอคอยมาตั้งนานเนาะ ข่าวดีสิ่งนี้ก็คือแทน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  แพงแวงนะครับผม
ชิบ
พินครับผมพินพินเด้อพี่น้องปองป่ายครับผม
มาแล
รอมาตั้ง้
ว
มาพร้อมกันเลย นี่เปิดที่หลังมาพร้อมกัน ผมรอตั้งนานครับผม
<laughs>
โอ้ไม่รู้ไปค้างอยู่ประเทศไหน เพิ่งรู้ว่าหน้าตาพินมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ
ค่ะก็อันดับแรกก็ขอขอบพระคุณนะคะลุงพลป้าแตนนะคะที่ที่คอยแบบว่าก็ให้กำลังใจเราเนาะแล้วก็ช่วยให้เรา มีนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนขอบพระคุณ เอฟ ซี นุ่มนิ่มส้มแบ้ทั่วโลกเลยนะคะที่คอยสนับสนุนคอยเป็นห่วงเราคอยแบบว่า แบบ คอยยังไงอ่ะพูดส้มแบ้พูดน้ำตาจะไหล
อืม
<laughs>
ก็ ขอบคุณทุกทุกท่านครับผม ทุกกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราเด้อขอบพระคุณมากๆครับผม แล้วก็ขอบพระคุณพี่อ๋อพี่รัชนีงานผ้าแล้วก็กัปตันดัมซิ่งครับผมที่
ค่ะ นี่พี่
ช่วยเรา
พี่พี่รัฐนะคะช่วย
อืมช่วย
ช่องส้มแบ้จนจนได้นะคะ
ช่วยทำให้ได้เนาะ
ค่ะ
ส้มแบ้จนได้เนาะ
ของส่วนของนุ่มนิ่มก็จะจะเป็นกัปตันนะคะ
ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะที่ช่วยกันทำให้มีวันนี้ที่
ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ
ให้ส้มแบ้ได้พินกับเขาสักทีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณมากๆเลย ก็ดีใจจน น้ำตาจะไหลครับผมรอมาตั้งนานรอมาตั้งนาน
พูด ก็
วันนี้ที่รอคอยครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยวินาทีนั้น
คือวันนี้ วันนี้เราก็ไปทำงานตามปกติของเราเนาะพอกลับมาถึงบ้าน
ค่ะ ช่วยช่วยช่วย
ก็มีไปรษณีย์โทรมาบอกว่าไอ พี่ครับมีของอยู่ที่ไปรษณีย์แวะมาเอาด่วนนะนุ่มนิ่มก็พอเข้าถึงบ้านก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ที่ไปรษณีย์เลย ก็ไปอยู่ประมาณสักห้านาทีกลับมายิ้มหน้าบาน ตั้งแต่ทางเข้าบ้านเลย ไอ้เราก็เอ๊ะมันดีใจเรื่องอะไรเนาะแบบเย่เย่เย่มาเนาะ
<laughs>
บอกมีข่าวดีมีข่าวดีเออควักออกมาโอ้โหนี่ครับผม
อารมณ์ดีผิดปกติ
ผมก็ดีใจครับดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับ ดีใจมากๆเลย เพิ่งรู้ว่าหน้าตาพินเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม ก็จับอยู่ตั้งนาน รอมาตั้งนานครับผม วันนี้ที่รอคอย ดีใจสุดๆ ดีใจจริง ๆ ดีใจมากๆเลยนะครับผม
ได้แล้วนะคะ
ดีใจ
เอฟ ซี ได้แล้ว
ได้กับเขาสักที ครับผมได้กับเขาสักที ทีนี้เราก็จะมี กำลังแรงใจที่จะได้ทำงานต่อไปเนาะทำคลิปดีๆทำคลิปให้กับ
ค่ะ เยี่ยม
เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูเนาะ
ค่ะ
ก็มี กำลังใจที่จะทำงาน
ค่ะ
ครับผม ครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมที่เป็นกำลังใจเด้อขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ ก็ ไม่มีอะไรทำครับดีใจจับอยู่นี่แหละครับ จับอยู่นี่ให้
<laughs>
คืออยากจะจับมานานเห็นเพื่อนๆน้องๆเขาทำเนาะเขาก็ได้ก่อน
มาทีหลังได้ก่อนเรา
ใช่
บางบางคนมีเยอะเย้ยนะ
เออเราก็จับ ให้จับนั่นโอ้จะจับนานๆหน่อยมันเป็นยังไงพินนี่ทำไมถึงถึง ไม่มาสักทีพอมาก็ขอจับนานๆหน่อย <laughs> ครับผมดีใจมากๆครับผม
ขอ อ่าขอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องกัปตันนะคะ ที่คอยช่วยช่วยเหลือเรานะคะ
นี่
แล้วก็ขอบคุณ
พี่รัฐพี่รัฐ
พี่รัชนีนะคะ ที่คอยช่วยเหลือน้องตลอดนะคะ
ใช่
ขอบพระคุณนะคะ
พี่กระเบาก็ช่วยพี่กระเบาก็อืมพี่กระเบาก็ช่วยเหมือนกัน
อ่า พี่ก็บอกก็ช่วยนะคะ อ่าแกแกชื่ออะไรนะ
เขาบอกซิลลินสเตชัน
โอ้สุดยอด แกก็ให้คำแนะนำแล้วก็
ใช่
ดูให้น้องตั้งแต่นั้นเนาะ
ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆยูทูบเบอร์ทุกๆท่านครับผมที่ช่วยเนาะขอบพระคุณมากๆครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้แล้วเอฟ
โอเคครับ
ซี ได้แล้วนะคะ
อืมได้แล้วเนาะก็นี่ครับนี่คือ สิ่งเดียว
ที่น้องขอ <laughs> อยากสิขออายได้บ่
ที่ไอ้ขอ <laughs> สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ ขอมาตั้งนาน ขอมาตั้งนานครับผมขอมาตั้งนาน ดีใจสุดๆครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ลุงคะ นุ่มนิ่มได้แล้วนะคะ
เออ
ป้าแตนคะ นุ่มนิ่มได้แล้วเด้อ
เออฝากบอกลุงกับป้าป่ะ
แกฝากบอกลุงกับป้าด้วยนะ นุ่มนิ่มได้พินแล้ว
โอเคครับโอเคครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเราทั้งสองท่าน
<laughs>
ทั้งสองคนเด้อขอบพระคุณทุกๆท่านครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ค่ะ
ก็โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับพวกเราเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับผม โอเคครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ครับส้มแบ้ Channel อยากแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาลูทีนแซดครับผม ท่านใดที่มีปัญหาทางด้านดวงตาให้นึกถึงเรานะครับผมครับ มีสารสกัดพรีเมียมนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ครับผมครับโอ้สุดยอดมากๆเลย นี่ครับลุงพลป้าแตนเป็นพรีเซนเตอร์อย่างหล่ออย่างสวยเลยโอ้สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับผมอยากให้ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนได้ลองทานนะครับผมครับท่านใดที่มีปัญหาทางด้านดวงตาเนาะสามารถสั่งซื้อผ่านช่องส้มแบ้ได้เลยนะครับผมครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับผมครับหนึ่งกล่องเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมสองกล่อง หนึ่งพันเก้าร้อย สามกล่อง สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ห้ากล่องนะครับผม สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับผมครับมีโปรโมชั่นนะครับช่วงนี้นะครับติดต่อมาผ่านช่องส้มแบ้ได้เลยครับติดต่อนุ่มนิ่มนะครับ เอฟ เอ็น สองห้าห้าศูนย์นะครับผมหรือจะโทรติดต่อเข้าที่บริษัทบายบ้างมีนะครับติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับผมครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า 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 เจ็ด หนึ่งครับผม add ไลน์ได้เลยไลน์ ลูทีนแซดครับผมครับนี่ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาคืออยากแนะนำ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับท่านใดที่มีปัญหาทางด้านดวงตาได้ลองทานนะครับผมครับเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีถ้าเรามีปัญหาทางด้านดวงตาแล้วเราไม่รักษามันจะยากนะครับผมเราต้องดูแลไว้ก่อนก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ลองทานเนาะ นี่ครับมันดีจริงๆครับส้มแบ้ก็ลองทานแล้วครับผมลองทานแล้วนี่ครับผมลองทานแล้วดีจริงๆเพราะว่าส้มแบ้ต้องตัดต่อคลิปนานๆแสบตานะครับผม ต้อลมต้อจกต้อกระจกนี่ก็ทานได้ครับผมครับผู้ใหญ่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเนาะก็โอเคครับดีจริงๆครับอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ลองทานเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมผลิตภัณฑ์ลูทีนแซดครับผมสวัสดีครับ